การมาของเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ล่าสุด เวอร์ชัน ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ในเดือนกันยายนที่เพิ่งปล่อยตัวไปในวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา ที่ยกประสิทธิภาพในการปลดล็อกฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างให้กับ PlayStation ดูน่าสนใจเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ความจุด้วย เอส เอส ดี ได้สูงสุดถึง สี่ เทราไบต์ หรือการทำงานระบบ Remote Play ที่มีความหลากหลายมากขึ้น และการใช้ระบบเสียง ทรี ดี กับคนที่ใช้ลำโพงทีวีในการเล่นเกม และยังมีอีกมากมาย ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปอ่านข้อมูลกันได้ที่ PlayStation ของประเทศไทย และเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นี้จะยิ่งยกระดับความต้องการของเครื่อง PS5 ในประเทศไทยได้อีกหรือไม่ กับการจองเครื่อง PS5 ที่มาถึงในรอบที่ เก้า กันแล้ว แถมทางด้านซอฟต์แวร์เกมต่างๆ ก็เริ่มแข็งออกมามากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ส่วนตัวผมก็มองว่าก็คงมีผลบ้างไม่มากก็น้อย เรามาสำรวจราคาเครื่อง resale กันหน่อยนะครับ ในทางด้านประเทศไทยเราเอง ก็ยังคงดูร้อนแรงกับราคาที่ไม่มีทีท่าจะลดลง ให้ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทสักเท่าไหร่ เหตุผลส่วนตัวผมเอง ที่พ่อค้ายังตั้งราคาขายแบบนี้ได้ ก็แสดงว่าต้องมีคนซื้อ หรืออาจจะมีการคาดคะเนประเมินไว้แล้ว ว่าเครื่องศูนย์ไทยในรอบที่ เก้า นี้ จะมีเข้ามาจำหน่ายที่จำนวนน้อยมากๆ ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของคนไทยอยู่อีกเช่นเดิม และฝั่งของผู้ซื้อก็อาจจะมีกลุ่มคนที่ได้กำไรหรือรายได้จากตลาดการเล่นเกม เอ็น เอฟ ที ที่เฟื่องฟูอยู่ในตอนนี้ ที่พอมีกำลังที่จะซื้อเครื่อง PS5 ในราคา resale แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ และตลาด PS5 ในต่างประเทศในเดือนกันยายนนี้ก็ยังคงดูทรงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางประเทศญี่ปุ่น เครื่อง resale ที่ปล่อยกันทาง Yahoo Auction ก็ยังยืนพื้นที่ราคาประมาณ แปดหมื่น เยน เมื่อคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท และส่วนทาง eBay ราคาก็อยู่ในช่วง สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท แต่จะมีข้อมูลทำให้ผู้ซื้อสับสนนิดนึง ตรงที่จะเริ่มมีการบอกถึงโมเดลเครื่องด้วยนะครับ ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นโมเดลใหม่หรือเก่า เพราะมีความต่างกันในเรื่องของขนาด heatsink ระบายความร้อนภายใน ที่เพื่อนๆได้ทราบกันมาก่อนแล้ว และก็พอจะประเมินได้เลยว่าราคา resale ของเครื่อง PS5 ล็อต เก้า นี้ ก็ยังคงยืนพื้นกับราคาใกล้เคียงเดิม คือ สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่น บาท และคนที่จองเครื่องในรอบที่ เก้า ได้นี้ คุณคือผู้โชคดีจริงๆ ยังไงก็เตรียมตัวกันให้พร้อม ในวันพรุ่งนี้กับการจองเครื่อง PS5 รอบที่ เก้า วันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกสี่ สิบเอ็ด โมงตรง เกมเมอร์ชาวไทยทุกคนน่าจะมาพร้อมกันอย่างแน่นอน สวัสดีครับ